การเตรียมความพร้อมและการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการเปิดเรียนของสถานศึกษาในสังกัดและกำกับของกระทรวงศึกษาธิการให้สถานศึกษาทุกแห่งของรัฐและเอกชนทั้งในระบบและนอกระบบซึ่งอยู่ในสังกัดและในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการเปิดเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 โดยให้สถานศึกษาจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ฉุกเฉินสืบเนื่องจากการระบาดของโรคติดต่อของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 โรงเรียนวัดเจริญร่มเมืองจึงได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนโดยจัดประชุมชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนตามมาตรการและแนวปฏิบัติสำหรับสถานศึกษาในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขโดยผู้อำนวยการสถานศึกษาและวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกะลาเส ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจนผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก่อนเปิดภาคเรียนรวมถึงร่วมกันกำหนดมาตรการเพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมาตรการของกรมอนามัยทางด้านสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนรวมถึงอาคารสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงอาหาร ห้องประชุม ห้องสำนักงาน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องน้ำ ห้องส้วม เป็นต้น ตลอดจนสื่อสารกับผู้ปกครอง ให้มีส่วนร่วมในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค เพื่อสร้างความตระหนัก และร่วมกันรับผิดชอบ ให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัย นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ และปลอดภัยจากโรค รูปแบบการจัดการเรียนการสอนและแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนวัดเจริญร่มเมืองมีดังนี้ 1. การเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน โรงเรียนกำหนดมาตรการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยง โดยขอความร่วมมือให้นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง หากนักเรียนมีอุณหภูมิในร่างกายตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ร่วมกับอาการทางเดินหายใจ โรงเรียนจะขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองรับนักเรียนกลับบ้าน และพานักเรียนไปพบแพทย์ และให้หยุดพักจนกว่าจะหายเป็นปกติกรณีผู้ปกครองหากมีความจำเป็นจะต้องเข้ามาติดต่อราชการกับโรงเรียน จะต้องตรวจวัดอุณหภูมิและสแกน QR Code ไทยชนะก่อนเข้าและออกทุกครั้ง หากพบว่าผู้ปกครองหรือผู้มาติดต่อราชการ มีอุณหภูมิในร่างกายตั้งแต่ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป ร่วมกับอาการทางเดินหายใจ จะขอความร่วมมือกับผู้ปกครองให้มาติดต่อราชการในภายหลัง 2. การจัดกิจกรรมหน้าเสาธง มีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม โดยจัดให้นักเรียนยืนห่างกัน 1.5 ถึง 2 เมตร ครูและนักเรียนต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกคน หลังจากทำกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จแล้ว นักเรียนแต่ละระดับชั้นจะเดินแถวเข้าห้องเรียน โดยเว้นระยะห่างทางสังคมตลอดเวลา และจะต้องล้างมือด้วยน้ำสะอาดและเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนเข้าห้องเรียน 3. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน กำหนดให้ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาโรงเรียนทุกวัน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นให้สลับวันมาเรียน โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มย่อยจำนวน 2-3 กลุ่ม กลุ่มละ 20-25 คน มีคุณครูควบคุมดูแลทุกห้องเรียน ก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนจะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง และภายในห้องเรียนจะจัดที่นั่งให้มีระยะห่างกัน 1.5 ถึง 2 เมตร และจะมีครูคอยควบคุมดูแลให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัย และทำกิจกรรมโดยเว้นระยะห่างทุกกิจกรรม ภายในห้องเรียนมีการจัดบอร์ดความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาและแนวทางในการปฏิบัติตนในห้องเรียน และการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับตนเอง และทำความสะอาดโต๊ะเรียน พื้นห้องเรียน บริเวณหน้าต่าง หน้าระเบียง รวมถึงบริเวณราวบันไดที่นักเรียนสัมผัสทุกวันหลังเลิกเรียนด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ 4. สภาพแวดล้อมในโรงเรียน จัดให้มีจุดวางเจลแอลกอฮอล์และอ่างล้างมือสำหรับล้างมือทั่วทุกบริเวณโรงเรียน เช่น บริเวณหน้าอาคารเรียน บริเวณทางขึ้นบันได บริเวณหน้าห้องน้ำ บริเวณก่อนเข้าโรงอาหาร และอาคารเรียนอนุบาล 5. การรับประทานอาหาร โรงอาหารจัดให้มีอ่างล้างมือและจุดเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือบริเวณประตูทางเข้าโรงอาหาร และกำหนดจุดการยืนรับอาหาร การนั่งรับประทานอาหารเพื่อเว้นระยะห่าง และกำหนดช่วงเวลาการพักรับประทานอาหารให้มีความเหลื่อมล้ำกันประมาณ 30 นาที เพื่อลดความแออัดในโรงอาหาร ดังนี้ 1. ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 พักเวลา 10:30 น. 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 พักเวลา 11:30 น. 3. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 พักเวลา 12 นาฬิกา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กำหนดพักกลางวันในเวลา 12 นาฬิกา โดยนักเรียนจะพักรับประทานอาหารในห้องเรียนของตนเอง เพื่อลดความแออัดในโรงอาหาร 6. การกลับบ้านของนักเรียนและการรับนักเรียนกลับบ้านของผู้ปกครอง โรงเรียนกำหนดเวลาเลิกเรียนของนักเรียนให้มีความเหลื่อมล้ำกันดังนี้คือ 1. ระดับชั้นอนุบาล ผู้ปกครองมารับนักเรียนเวลา 13 นาฬิกา โดยผู้ปกครองที่มารับนักเรียนจะต้องผ่านจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกคน 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เลิกเรียนเวลา 14:30 น.
3. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เลิกเรียนเวลา 15 นาฬิกา 4. ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เลิกเรียนเวลา 15 นาฬิกา 20 นาทีโดยโรงเรียนกำหนดให้ครูประจำชั้นควบคุมดูแลการเดินแถวกลับบ้านของนักเรียน โดยเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด ไปยังประตูทางออกของโรงเรียน โดยไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามารับนักเรียนในโรงเรียน เว้นแต่กรณีฝนตก โรงเรียนจะอนุญาตให้ผู้ปกครองสามารถรับนักเรียนได้ที่หอประชุม หรือหน้าอาคารเรียนที่นักเรียนประจำอยู่ โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง ขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากร ตลอดจนนักเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่ได้ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุนการดำเนินการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้เป็นอย่างดีทั้งนี้เพื่อให้โรงเรียนได้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้และได้รับความปลอดภัยสูงสุด